สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แม่จะให้อยู่อนุบาลสาม
<laughs> สองสาวเพิ่งเลิกจากโรงเรียนค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แม่จะให้อยู่อนุบาลสาม
ค่ะโอเคค่ะอ่าสองสาวเพิ่งเลิกโรงเรียนค่ะเพื่อนๆแม่ไปรับมาเมื่อกี้นะคะฝนก็ลงเม็ดนิดหน่อยค่ะ
แม่ดู
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แม่จะพาสองสาวไปดูที่ชายแดนไทยกัมพูชากันนะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆหลังจากที่ไทยกับกัมพูชามีปัญหาเรื่องชายแดนกันนั่นเอง
แม่แม่ลองครับ
อ่ะสองสาวพร้อมไหมจ๊ะ
ฮะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะคือว่าโรงเรียนของสองสาวไปที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณหกกิโลค่ะ พอดีว่าพ่อจะไปธุระที่ห้างบิ๊กซีด้วยบิ๊กซีชายแดนก็คืออยู่ชายแดนเลยนะเพื่อนๆเราไม่ค่อยได้ไปกันนะบิ๊กซีเนี่ย เพราะมันอยู่ที่ชายแดนเลยนะคะเราก็เลยไม่ค่อยได้ไปกันแต่ว่าวันนี้พ่อมีธุระที่บิ๊กซีเราก็เลยถือโอกาสพาเด็กๆไปเที่ยวดูที่ชายแดนกันด้วยนะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะคะเพราะว่าด่านเนี่ยปิดแล้วแล้วก็เปิดปิดเป็นเวลานะเพื่อนๆถ้าเกิดแม่จำไม่ผิดเนี่ยอ่าวันนี้นะคะกองกำลังบูรพาได้คุยกับอ่าทางด้านของกัมพูชานะคะเพราะว่าเขามาขอร้องให้ อ่าอนุโลมให้เด็กๆนักเรียนนะคะที่เขามาเรียนที่ฝั่งไทยเนี่ยได้เข้ามาเรียนอย่างปกตินะคะ ก็เป็นการอนุมัตินะคะแต่ว่าเขาจะเปิด
แม่ดู
ตอนเช้าหนึ่งชั่วโมงค่ะมินดาหนึ่งชั่วโมงเจ็ดโมงถึงแปดโมงหรือเปล่าแม่คุ้นๆนะคะ
แม่ทำไป เลย แม่แม่จะ
ถ้าจำผิดขออภัยนะคะแล้วก็อีกครั้งนึงตอนเย็นเลิกเรียนนั่นเองสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะประมาณนี้เช้าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เย็นหนึ่งชั่วโมง
ลุยลุยลุย
<laughs> เพื่อให้เด็กๆที่อยู่ฝั่งกัมพูชานะคะได้เข้ามาเรียนแล้วก็กลับไปตอนเย็นนะคะอ่าโรงเรียนพี่เชอมีเนี่ยโอ้ยตีลังกาไปแล้วค่ะเพื่อนๆเหนื่อยใจมาก <laughs> โรงเรียนพี่เชอมีเนี่ยก็มีอ่าชาวกัมพูชานะคะมาเรียนกันเนาะเชอมีเนาะ
ใช่
หลายเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆเด็กจากฝั่งนู้นนะเขาข้ามมาเรียนที่ฝั่งไทยเพราะว่าโรงเรียนอ่าในอรัญประเทศเนี่ยหลายโรงเรียนเลยค่ะแล้วมันก็ติดกับชายแดนนะพอพ่อเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
แม่วันนี้
จ้า
พอลี่ทำงานประดิษฐ์โทรศัพท์ที่โรงเรียน
โอ้ยเหรอคะโอ้ยเก่งมาก
แม่ตอนทำเสร็จคุณครูก็จะบอกว่าฮัลโหล
โอ้ยเหรอคะนี่วันนี้คุณครูบอกว่าพี่เชอมีอ่านหนังสือเก่งมากเลยแม่ฟังแล้วก็อิ่มใจนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่าเดี๋ยวรอพ่อเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะเย้ เพื่อนๆเห็นตึกสีเขียวๆฟ้าๆนั่นไหมนั่นแหละ คือฝั่งกัมพูชานะคะ ปอยเปต นี่คือตลาดโรงเกลือค่ะเพื่อนๆ นี่ เราไม่ได้เข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวเพราะว่าเราจะไปบิ๊กซีที่ชายแดนค่ะ นู่นเห็นตึกฝั่งโน้นไหมนั่นคือคือปอยเปตค่ะ
ถั่วต้มหมูเต็มเลยเมื่อกี้
ฮะ
กินถั่วต้มไหม
ต้ม เงาะเงาะ อันนี้อะไรเอ่ยกำลังสร้าง
ดาอ่านว่าเชอมีไม่ใช่ อ่านว่ามินดานะรองเท้าอ่ะ
ศาลลูกอันนี้คือศาลค่ะศาลหน้าตลาด
เอาไว้กราบไหว้
อืม นี่ร้านนี้พ่อกับแม่เคยมานั่งกินสเต็กเนี่ย <laughs>
เฮ้ย
ตึกเยอะมากฝั่งนู้นใช่ไหมคะพี่เชอมี อันนั้นกัมพูชาค่ะ
แม่
ประเทศกัมพูชาโอ้โหกรุงเทพเยอะกว่านี้ลูก
ไปกรุงเทพเลย
โน่นค่ะ เห็นป้ายบิ๊กซีแล้วส่วนมากเราจะไปโลตัสกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบิ๊กซีเนี่ยมันอยู่ชายแดนเลยนะ อ่าขี้เกียจเข้ามา เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมดูห้างที่อยู่ติดชายแดนนะคะ ว่าคนจะเยอะแค่ไหน แต่ว่ามันไม่เยอะนะ ส่วนมากเขาไปที่โลตัสกันเลย ขนาดชาวกัมพูชาเมื่อก่อนยังไม่ติดได้ปิดด่านอ่ะเขาก็ไปที่โลตัสกันค่ะ ในตัวอรัญโน่นนะคะ ไม่ค่อยมีคนมาเดินนะที่บิ๊กซีชายแดน สาวถึงแล้วเพื่อนๆ ดูโรงจอดรถค่ะ ว่างมากเลย <laughs> รถแบบน้อยมากเลยนะคะอ่ะสองสาวมาลูกมา มาเร็วๆที่จอดรถเหลือเฟือเลยค่ะ มามามา ที่จอดรถเลือกแบบสบายๆเลยนะคะ จอดตรงไหนก็ได้ มาสองสาว
กินน้ำเยอะ
<laughs> พ่อเดี๋ยวพ่อตรวจสอบกันล็อกรถยัง พ่อนั่งรอน้องไง
เนี่ยที่
อุ้ยอ่ายางมิชลิน อ่าหุ่นหุ่นหุ่นยนต์ยาง
วอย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 
<laughs>
เอาไว้ไว้หมูป้าวอย
โอ้ดีใจไง อ่ามาเร็วสองสาวไปไป ไปให้พ่อจูงมือเลย ระวังล้มนะคะ
แล้วมันไม่ไม่ไปตรงนั้น ตรงนั้นมัน
มินดาอะไรจ้าน่า ไหนเอ่ย
อะไรอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมพี่เขาขึ้นแล้วเห็นไหม สองสาวกำลังดูพี่ๆเขาทำงานค่ะกำลังอึ้งอึ้งกับรถโฟล์คลิฟต์นะคะ <laughs> ยกของไว้สูงๆได้เลยนะสองสาว อุ้ยสองสาวเจอเป้าหมาย อะไรอ่ะพี่ชามีอุ้ยเรือโดเรมอน <laughs> ชามีนี่มันเรือรถโดเรมอน
นี่ตา
โอ้นี่นี่นี่มามี่โปโก เหมือนของเราเลย แต่อันนี้เป็นแบบมีแต่หน้าไม่มีตัวพี่ชามี อ่ามีแต่หน้าไม่มีตัว ไปพี่ชามีตามหาพ่อสิ อยู่ไหนเอ่ย อ่ะเดินเดินนะคะ
เรือเต็ม
ได้ค่ะได้
มันไม่ได้ตอนเต็มดอ
ตอนนี้เราก็เสร็จธุระเรียบร้อยที่บิ๊กซีนะคะ พาสองสาวออกมาแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าห้างบิ๊กซีเดินสบายมาก แทบไม่มีคนเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ส่งท้ายกับบรรยากาศชายแดนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ